สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ พบกันวันนี้ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับนำข่าวดีและข่าวมีความหวังมาเล่าให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังครับ ความหวังเยียวยาโควิด สิบเก้า รอบสาม ตอนนี้มีสูงที่สุดแล้วนะครับ หลังนายกรัฐมนตรีแถลงข่าวเมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อคืนนี้วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายกได้แถลงผ่านสื่อนะครับ โดยคลิปวิดีโอแถลงผ่านสื่อนั้นได้มีการโพสต์ทางเพจไทยคู่ฟ้า เดี๋ยวเราจะแนบลิงก์เพจไทยคู่ฟ้าไว้ ที่คอมเมนต์แรกนะครับ ไปดูคลิปวิดีโอที่ท่านนายกแถลงได้เลยนะครับ ในข้อความแถลงบางส่วนนะครับ ท่านก็พูดถึงจะสรุปสั้นๆก็แล้วกันนะครับ ท่านก็พูดถึงแนวทางและก็การมีความพร้อมในการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ของประเทศไทยมีความพร้อมทุกด้าน โดยเฉพาะเรื่องวัคซีนก็จะมีการจัดหาเพิ่มเติมเพื่อฉีดให้ครอบคลุมให้คนไทยมีภูมิคุ้มกันโรค และในจำนวนที่พูดถึงในเรื่องที่พูดถึงโควิด สิบเก้า นั้น ท่านก็พูดถึงการเยียวยาด้วยนะครับว่า รัฐบาลมีความพร้อมที่จะเยียวยาโดยมีงบประมาณถึง สามจุดแปด แสนล้านบาท และ และจะเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบทาง จากโควิด สิบเก้า นะครับ ผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยให้ทีมเศรษฐกิจได้คิดมาตรการก่อน รัฐบาลบอกว่ารัฐบาล มีงบประมาณเพียงพอที่จะเยียวยาแน่นอน ซึ่งจากคำพูดจากถ้อยแถลงของนายกรัฐมนตรี พอที่จะบอกท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านได้ว่าความหวังเยียวยาโควิดรอบสามตอนนี้มีสูงที่สุดแล้ว เหลือแต่เพียงทีมเศรษฐกิจจะได้มีการคิดและเสนอมาตรการเยียวยาเสนอรัฐบาลต่อไป เมื่อเสนอรัฐบาลต่อไปในอนาคตอันใกล้ไวๆนี้จะมีการเยียวยา มีความหวังสูงที่สุดครับ เป็นไปได้อย่างแน่นอน เพราะนายกรัฐมนตรีแถลงว่างบเพียงพอและพร้อมที่จะเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบโควิด เพียงแต่รอทีมเศรษฐกิจคิดมาตรการเท่านั้นตอนนี้ นี่ก็เป็นข่าวดีที่สุดที่นำมาบอกมากล่าวท่านผู้ชมทางบ้านวันนี้ รอครับเยียวยารอบสามมีไวๆนี้อย่างแน่นอน สวัสดีครับ